โรงเรียนขวาวใหญ่วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารและจัดการสถานศึกษา นวัตกรรม รูปแบบการมีส่วนร่วม ในการดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา สู่การดำเนินชีวิตวิถีปกติต่อไป Next Normal กระบวนการพัฒนานวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา มีการประยุกต์ใช้แนวคิดการมีส่วนร่วม การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา การดำเนินชีวิตวิถีปกติต่อไป และการศึกษานโยบายจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ผ่านกระบวนการพัฒนารูปแบบตามแนวคิด ไซพ็อกโมเดล ที่ประกอบด้วย S Supplier คือผู้ส่งมอบที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยนำเข้า ได้แก่ หน่วยงานต้นสังกัด สถานศึกษา หน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และชุมชน I Input ปัจจัยนำเข้า คือปัจจัยที่ต้องนำไปผ่านกระบวนการ ได้แก่ บริบทสถานศึกษา สภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ นโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด งบประมาณ ตลอดจนบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา P Process กระบวนการ คือกระบวนการดำเนินกิจกรรมซึ่งประกอบด้วย การดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม O Output ผลลัพธ์ คือสิ่งที่เป็นความต้องการของผู้รับบริการ ได้แก่ ผลการดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม Outcome ผลสัมฤทธิ์ ผลที่เกิดสืบเนื่องจากการดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา และ C Customer ผู้รับบริการ คือผู้ที่ได้รับผลจากการดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษา ได้แก่ ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน นำมาสู่การพัฒนาเป็นรูปแบบการมีส่วนร่วม ในการดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา สู่การดำเนินชีวิตวิถีปกติต่อไป Next Normal
โรงเรียนขวาวใหญ่วิทยา ดำเนินการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ จิตสำนึก และเจตคติที่ดีให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เกิดความตระหนักถึงการร่วมกันเสริมสร้างความปลอดภัย การสร้างมาตรการจากปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเกิดความปลอดภัยอย่างมั่นคงและยั่งยืน ตามกรอบการดำเนินกิจกรรมขวาวใหญ่โมเดล K Knowledge การให้ความรู้ มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน ครู และบุคลากร เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เก้า ภัย และรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีเพื่อป้องกันภัยไซเบอร์สำหรับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่และวิถีถัดไป โดยดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ภัยความรุนแรง จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียนด้านสุขภาพจิตและอารมณ์โดยนักจิตวิทยาวิชาชีพ ในการสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น และวิธีการดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ของตนเองและคนรอบข้างอย่างเหมาะสม สอง ภัยพิบัติต่างๆ เชิญเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเป็นวิทยากรในการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากภัยธรรมชาติรูปแบบต่างๆ การเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติ การสร้างความตระหนักถึงอันตรายจากภัยพิบัติต่างๆ พร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนในกรณีที่เกิดเหตุ และวิธีการในการแจ้งเหตุดังกล่าว สาม ภัยจากอุบัติเหตุ ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมกฎจราจรและภัยอันตรายบนท้องถนน เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนน เสริมสร้างวินัยจราจรให้กับนักเรียน กิจกรรมการอบรมช่วยชีวิตเบื้องต้น เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงการช่วยชีวิตเบื้องต้น และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่นักเรียน ภัยจากโรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะในโรงเรียนร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในการตรวจสุขภาพและแนะนำการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆ แนวทางดูแลป้องกันตนเองให้กับนักเรียนหากเกิดโรคอุบัติซ้ำ ห้า ภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จัดกิจกรรมให้ความรู้ถึงผลเสียของมลภาวะเป็นพิษ และแนวทางการดูแลป้องกันตนเองให้กับนักเรียน รวมถึงประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือชุมชนใกล้เคียง ในการลดการก่อมลพิษทางอากาศ หก ภัยจากการค้ามนุษย์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจัดกิจกรรมให้ความรู้ ทักษะชีวิตในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เสี่ยง ฝึกทักษะการปฏิเสธคนแปลกหน้า รู้เท่าทันภัยสังคม โดยเฉพาะการถูกล่อลวงจากสื่อสังคมออนไลน์ แปด ภัยอาชญากรรมไซเบอร์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ให้กับนักเรียน ให้รู้จักคิด วิเคราะห์ แยกแยะ โดยเฉพาะการเข้าถึงเว็บสื่อลามก และเว็บพนันที่มีความเสี่ยงสูง เก้า ภัยยาเสพติด โรงเรียนเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอ ในการเสริมสร้างความรู้และการป้องกันตนเองให้กับนักเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพปัญหาสารเสพติดในปัจจุบัน โทษและภัยของสารเสพติด และกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักถึงปัญหาพิษภัยของสารเสพติด สิบ ภัยไซเบอร์ กิจกรรมรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีเพื่อป้องกันภัยไซเบอร์ การให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อเทคโนโลยีทั้งในแง่ของตัวสื่อ จุดเด่น จุดด้อย ข้อพึงระวังในการใช้งาน รวมถึงการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน W Worth การให้คุณค่า จัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่มีสติ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น รู้หน้าที่ของตัวเอง และตระหนักถึงภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ A Activity กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมผ่านกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน โดยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติของนักเรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ W Work การทำงานอย่างเป็นระบบ การร่วมกันดำเนินงานกันเป็นทีม โดยอาศัยความร่วมมือแบบบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ร่วมแรงร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการขับเคลื่อนพัฒนาและส่งเสริมงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา Y Youth การใช้พลังเยาวชนในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ โดยเน้นให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานร่วมกัน ผ่านการดำเนินงานในรูปแบบสภานักเรียน เป็นแรงดึงดูดกลุ่มวัยเดียวกันให้มาร่วมทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือของนักเรียนในการช่วยเหลือสอดส่องดูแล โดยใช้ระบบแจ้งเหตุสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center A After Action Review การทบทวนการดำเนินงานทั้งด้านความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงาน มีทั้งการกำกับติดตาม นิเทศและประเมินผลการดำเนินกิจกรรมเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง I Integrate การบูรณาการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อาศัยเครือข่ายความร่วมมือในการร่วมกันป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาด้านความปลอดภัย การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แก้ปัญหา ดูแลช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟู กรณีที่ได้รับอันตรายจากภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบภายใต้สี่กลุ่มภัย จากการดำเนินงานของโรงเรียนขวาวใหญ่วิทยา พบปัญหาที่จะต้องดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ หนึ่ง ภัยจากอุบัติเหตุ พบนักเรียนประสบอุบัติเหตุจากการขับขี่จักรยานยนต์จำนวน สี่ ราย โดยโรงเรียนดำเนินการเข้าเยี่ยมนักเรียนและประสานสิทธิประกันอุบัติเหตุของนักเรียนกับบริษัทประกันเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ โรงเรียนดำเนินการคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตนักเรียน พบนักเรียนที่มีความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าจากปัญหาต่างๆจำนวน ห้า ราย โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในการให้คำปรึกษา ประสานผู้ปกครอง ทราบถึงปัญหา ส่งต่อโรงพยาบาลศรีขอรภูมิเพื่อเข้ารับการรักษา รวมถึงประสานนักจิตวิทยาในการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตและการควบคุมอารมณ์ที่เหมาะสมมีการดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่มีความเสี่ยงในการใช้สารเสพติดโดยการตรวจปัสสาวะ พบนักเรียนที่มีผลการตรวจปัสสาวะเป็นบวกจำนวน หก คน โดยได้ดำเนินการประสานผู้ปกครองเพื่อหาทางออกร่วมกัน กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีขอรภูมิ ในการส่งต่อนักเรียนเข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติด และควบคุมพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน หนึ่ง ชุมชนมีความเชื่อมั่นในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา สอง สถานศึกษามีรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านความปลอดภัยที่ทันสมัย สาม ครูมีความรู้และความเข้าใจในการเสริมสร้างความปลอดภัยจากภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม สี่ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงการเสริมสร้างความปลอดภัยจากภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ หนึ่ง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ Safety Practice ปีการศึกษา สองพันห้า
ร้อยหกสิบหก จากเขตตรวจราชการที่ สิบสาม รางวัลชนะเลิศต้นแบบสภานักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กระดับดีเยี่ยม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระบบดูแลช่วยเหลือดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานและชุมชนในการสนับสนุนและสอดส่องดูแล โรงเรียนขวาวใหญ่วิทยาจะมุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชน ภายใต้สถานศึกษาที่มีความปลอดภัยและยั่งยืน